สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะพามาปลูก นี่นี่ไงค่ะ ผักคะน้ากันนะคะ วันก่อนเพาะไว้แล้วนะคะ อันนี้โตพอที่จะ แยกได้แล้วนะคะ ถ้าโตประมาณนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นดินที่ผสมใส่ในถุงเพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เวลาเราจะปลูกผักเนี่ย จะปลูกผักให้โตให้งามเนี่ย การผสมดินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าดินดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ดินที่ผสมในถุงนี้ก็จะมีแกลบนะคะ แล้วก็ดินร่วนนะคะ แล้วก็ มูลวัว แล้วก็อันนี้ผสมมูลไก่อัดเม็ดเล็กน้อย แล้วก็ใส่ ดินสำเร็จนะคะ ถ้ามีนะคะ แล้วก็ผสมเปลือกไข่ อันนี้ถุงนี้มีเปลือกไข่น้อยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นค่ะ ใส่ใส่ดินเสร็จนะคะ เราก็ อันนี้ใส่ตั้งไว้หลายวันมันดินมันอาจจะกลบ ลงไปสักนิด เราก็ใช้ นี่พรวนสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวปลูกให้ดูสัก สี่ถุงนะคะ พอรดน้ำเนี่ยดินมันก็จะทรุดตัวลงไปนิดนึงนะคะ ชอบปลูกในถุงแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันดูแลวัชพืชง่ายนะคะ แล้วก็ ให้มันเห็นชัดๆหน่อย เลือกต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะคะ แล้วก็คว่ำ รดน้ำให้ชุ่มไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ทำหลุมกะว่าวางนี้ลงไปแล้วก็มันก็พอดีกันกับ อ่า อย่างนี้ค่ะ วางลงไปค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ กดให้แน่นนิดนึงนะคะ อ่า ตรงนี้อีกค่ะ ทำหลุมลงไปอีก ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะคะ ถ้าต้นมันล้มๆ ก็เอาดินมาเติมให้หน่อย แล้วก็กดให้แน่นๆ อันนี้เป็นผักคะน้านะคะ ที่ปลูกไปวันนั้นนะคะ ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ก็จะโตงามมากเลยนะคะ เห็นแล้วสดชื่นค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งว่าถ้า เราปลูกผักเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราเพาะ ใส่ในถุงแบบนี้แล้วนะคะ ต้นมันโตได้ขนาดแล้ว อย่าช้านะคะ ให้ลงดินได้เลย ถ้าขึ้นใบคู่ที่สองคู่ที่สามสี่แล้วนะคะ เพราะถ้าช้าเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้ว พร้อมกันนะคะ ต้นเนี้ยที่อยู่ในมือเนี่ย กับที่อยู่ในกระสอบเนี่ยพร้อมกัน อันนี้เห็นไหมคะ แค่นี้อีก ส่วนอันนี้ ต้นมันสูงจักคืบได้แล้ว อันนี้รอบแรกนะคะ เพราะว่าวันนั้นที่ได้ลงก่อน เพราะว่าต้นกะหล่ำปลีมัน มันโทรมก็เลยดึงทิ้งก็เลยเอาคะน้ามาลงไว้ก่อนนะคะ สองต้นนี้ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ส่วนอันนี้รอบที่สามนะคะ เพิ่งลงเมื่อวานนะคะ ต้นมันก็จะประมาณนี้อยู่อีกนะคะ เล็กๆนิดเดียวต้องคอยสักประมาณสัปดาห์หนึ่งมันถึงจะฟื้นตัวนะคะ เพราะว่าต้นมันเริ่มแกลนแล้วนะคะ ถ้าใครเพาะไว้น่ะ มีเวลานะคะ ก็ต้องรีบปลูกไม่งั้นมันจะโตกันไม่ทันนะคะ แต่มันก็ข้อมีข้อดีนะคะ ตรงที่เราปลูกไม่พร้อมกันเนี่ย คือเราสามารถมีรับประทานได้เรื่อยๆนะคะ
จะปลูกผักให้โตงาม อย่าลืมรดน้ำหมักขี้วัว สามถึงสี่ วันครั้งนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับเกษตรคู่ครัวค่ะ สวัสดีค่ะ